สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาใน map ตามหาเหล่า Floppa กันอีกเช่นเคย ในเมื่อเรากลับมาทำคลิป Floppa งั้นแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า map Floppa มีอัปเดตแล้วนั่นเอง ซึ่ง map Floppa นะเขาก็ได้อัปเดตพื้นที่ใหม่เป็นพื้นที่เกาะแคนดี้นั่นเอง อ่า พอมีพื้นที่ใหม่ก็จะต้องมี Floppa ใหม่ใช่ไหม และ Floppa ที่เพิ่มมาใหม่มันจะไม่ได้อยู่แค่บนเกาะแคนดี้อย่างเดียว มันจะมี Floppa ที่ถ้าดูจากรูปแบบการอัปเดตแล้ว map ไหนหรือพื้นที่ไหนที่มี Floppa สิบห้า ตัว เขาจะไปเพิ่ม Floppa ใน map นั้นอีก หก ตัวนะครับ อย่างเช่น ป่าไม้พื้นที่ป่าไม้ตรงนี้เนี่ยมันมี Floppa เพิ่งอัปเดตมา สิบห้า ตัวใช่ไหมแล้วพอเขาอัปเดตพื้นที่ใหม่มา เขาจะต้องมาเพิ่มให้ map นี้เนี่ยมีเป็น ยี่สิบเอ็ด ตัวให้มันเท่าๆกันในทุกพื้นที่นั่นเองนะ เพราะว่าตอนที่เราเล่นครั้งแรกสุดเลยเนี่ย basic map มันมี ยี่สิบเอ็ด ตัวแล้วก็ city ในตอนแรกมันมีแค่ สิบห้า จากนั้นเขาก็เพิ่มให้ city มี ยี่สิบเอ็ด ให้ desert มี สิบเอ็ด อะไรอย่างนี้ และต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า part นี้เนี่ยเราจะยังไม่ไปเกาะแคนดี้นะครับ ผมจะมาทำการเก็บ Floppa ที่อยู่ในป่าให้ครบก่อนแล้วค่อยไปตามหาบนเกาะแคนดี้ทีเดียวเลยแล้วกัน เพราะว่าบนเกาะแคนดี้เนี่ยพื้นที่ที่ผมไปดูมาแล้วเนี่ยมันกว้างมาก คือแบบ map ป่าว่ากว้างว่าสูงแล้วใช่ไหมแบบพื้นที่แคนดี้คือแบบมันกว้างแบบกว้างมาก ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราหาแบบทีเดียวแบบอัปเดตทีเดียวเลยอ่ะมันจะแบบว่าน่าใช้เวลาหานานอยู่พอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า Floppa ที่เขาอัปเดตเพิ่มใน map ป่าไม้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับหกตัวที่เพิ่มมาใหม่ก็จะมี Flat Floppa นะฮะ เป็น Floppa ที่โดนบี้จนแบบว่าเกือบจะแบนแล้วเนี่ยอืมฉันไม่ได้อ้วนนะ ฉันแค่โดนบี้ แล้วก็ต่อต่อไปจะเป็น Roblox Floppa นั่นเองนะก็จะเป็น Floppa ที่มีออร่าเป็นโลโก้ Roblox และตัวต่อไปก็จะเป็น Boxy Cola Floppa นะฮะ ซ่อนอยู่ในเออสักที่ที่มีความอบอุ่น แล้วก็ต่อไปจะเป็น Lumberjack Floppa อันนี้ดูไม่ค่อยมีความเป็น Floppa แล้วนะ ดูมีความเป็นท่อนไม้ที่มีหูเป็น Floppa และแถมถือขวานจะไปตัดไม้ เป็นท่อนไม้ที่จะไปตัดไม้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ โอ้ทำไมมันช่างน่ากลัวอย่างนี้เนี่ย เป็น Shadow Floppa นะฮะ เป็น Shadow ที่ซ่อนตัวอยู่ในลาวา ก็น่าจะหาไม่ยากนะเพราะว่าเป็นเงา อยู่ในที่สว่างก็น่าจะหาเจอได้ง่าย ไหนๆเราก็อยู่ใกล้ลาวาแล้วเราก็ไปหา Shadow Floppa ก่อนเลยแล้วกันนะ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า Shadow เนี่ยมันจะเป็นของอะไรให้เราเก็บ เดี๋ยวเราต้องเดินไปดูลาวาลาวา หรือว่ามันจะอยู่ เออ ตาขาวๆนั้นใช่หรือเปล่า เพราะว่ามาครั้งก่อนผมยังไม่เห็นอะไรตรงนี้เลยนะ มันจะต้องเป็น Shadow Floppa อย่างแน่นอน หรือเป็นแค่ละอองเอฟเฟกต์อะไร เราอาจจะคิดมากไปฮึบอืม อันนี้เงาหรือผีเนี่ย ดูแล้วแบบมีความคล้ายกับวิญญาณที่กำลังจ้องเขม็งมาที่เราเองก็ไม่รู้เนี่ย อืม เก็บเลยละกัน นี่ Shadow Floppa ฉันคือ Floppa ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดหลังลาวา เป็นตัวแรกที่เจอได้อย่างง่ายดายนะฮะ ผมกะไว้แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะต้องมี Floppa เพิ่มมาแน่นอนนะ เขาคงไม่ทำของให้เสียเปล่าหรอก ต่อไปนะผมไปหา Floppa นี่ดีกว่า Flat Floppa เขาบอกว่า Floppa ตัวนี้ติดอยู่ใต้ขอนไม้นะฮะ นั่นแสดงว่าเขาโดนขอนไม้บี้จนเป็นจระแต่แล้วเนี่ย ไหนๆก็ได้ Shadow Floppa แล้ว ลองแปลงซะหน่อย อื มถือว่าดูดีดูเท่ มีความแบบน่ากลัวแต่ก็เท่ เพราะว่าเรามีไฟดำล้อมรอบตัว เพราะถ้าพูดถึงขอนไม้ในแบบนี้ขอนไม้มันมีไม่กี่ที่เอง อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไม้นี้ไหม ไม่ใช่ ท่อนไม้ตรงนี้หรือเปล่า เรากระโดดถึงไหมเนี่ย เอ๊ะ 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 Floppa ไม่มีขา ถึงมีขาก็จะขาสั้นกระโดดไม่ถึงเลย ใช่ไม้ท่อนนี้ไหม ไหนดูซิ อืมไม่ใช่แฮะ นี่ขนาดเพิ่มมาใหม่ไม่เยอะเนี่ยยังจะรู้สึกว่าใช้เวลาหานานเลย เพราะพื้นที่มันใหญ่ นี่ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ขอนไม้ น่าจะถูกขอนไม้ทับอยู่ ใช่ Flat Floppa ที่แบนตั้งแต่หรือเปล่า แอบช่วยด้วยเอาไปเอาไปฉันตัวทีฉันกำลังจะปี้แบนเป็นทิชชู่แล้ว ได้ นี่ เยี่ยมได้แล้วนะสำหรับ Flat Floppa อือหือ ถ้าเราแปลงร่างเป็นยังไงเนี่ยโอ้ Flat Floppa มันจะกระโดดสูงไหมเนี่ยเอ๊บเฮ้ย ก็กระโดดสูงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวธรรมดามุมกล้องก็ว่าต่ำแล้วนี่ตัวแบนมุมกล้องมันยิ่งต่ำเข้าไปใหญ่เลยเนี่ย อ่า ต่อไป Fishing Floppa นะฮะ ตัวที่เราไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้ เขาบอกว่า เออดูเหมือนว่า Floppa ตัวนี้ชอบตกปลาอยู่ที่สุดขอบแม่น้ำสุดขอบแม่น้ำแม่น้ำอืม รู้สึกว่าสุดขอบแม่น้ำน่าจะแถวๆนี้แน่นอน เพราะว่าไม่ไม่มีตรงไหนที่เหมือนกับแม่น้ำแล้วอะแล้วดูเหมือนว่าเราจะเจอกับ Floppa ที่กำลัง เดินไล่ตัดไม้ โอ้ เพิ่งรู้เนี่ยว่าตรงนี้แบบมีน้ำรั่วด้วยเนี่ย และตรงนี้เราก็เจอคันเบ็ด และจะต้องเป็น Fishing Floppa อือหือ เป็นเป็นของที่เรียกได้ว่าเจอได้ง่ายมากเลยเนี่ย โดดเด่นมาก ต่อไปนะฮะ Roblox Floppa เขาบอกว่าอยู่ที่ tower อ้าวเราเพิ่งลงมาอ้าวโถทำไมเราไม่ขึ้น tower แต่แรกเนี่ย ผมว่าผมเปลี่ยนตัวแล้วนะ ผมเป็น Fishing ก่อนดีกว่านะ ตัวมันแบนแล้วแบบว่าดูดูลำบากแต่เด่นแต่เด่นโอ้เพิ่งเห็นเนี่ยเวลา Floppa ขึ้นเลยมันจะแบบมีการส่ายแบบส่ายก้นด้วยแต่เด่นแต่เด่นแต่เด่นน่ารักดีเนี่ย ถ้าพูดถึงหอคอยก็น่าจะเป็นหอคอยนี้ และน่าจะอยู่ข้างในแน่นอน เพราะว่าข้างในมารอบที่แล้วยังไม่มีฮึบนี่ไงโลโก้ Roblox โอ้โห เป็นการผสมผสานกันระหว่างโลโก้ Roblox แบบเก่าที่มีออร่าเป็นโลโก้แบบใหม่ อืม Roblox Floppa ไหนๆก็เล่น Roblox แล้วแล้วก็นี่ต้องแปลงร่างซะหน่อย อือหือเป็น Floppa ที่ใส่หมวก Roblox แล้วก็แปะโลโก้ไปข้างๆด้วยเวลาวิ่งก็จะมีออร่า Roblox อย่างนี้ ว้าวเอาแหละตัวต่อไปเป็นเอ่อบล็อกโคล่าบ็อกซี่โคล่าอยู่ในที่ที่แบบว่าค่อนข้างร้อน ทีนี้คำว่าร้อนเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คืออาจจะอยู่บนกองไฟ แต่ไม่รู้ว่าด่านนี้มีกองไฟหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆถ้าร้อนก็ตรงเนี้ยร้อนสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปสำรวจดูหน่อยละกันนะไหนๆเราก็เดินบนลาวาได้แล้วเราก็เดินมันหาเดินหามาเลย ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงเอากระป๋องโคล่ามาไว้ที่ร้อนๆ รู้หรือไม่การที่เราเอาน้ำอัดลมไว้ในที่ที่แบบว่าร้อนๆจะทำให้น้ำอัดลมหวานขึ้น เอออ่านี่ไงอยู่ตรงนี้จริงด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ร้อนมากเท่าไหร่เนี่ยช่างมันเถอะเก็บเลยเลยกว่า เยี่ยมบ็อกซี่โคล่า กระป๋องเล็กไปหน่อยนะเนี่ยแต่ดีนะที่ว่า บอกใบ้ดิบดีเลยว่าอยู่พื้นที่ร้อนแถวนี้มีพื้นที่ร้อนที่เดียวและตัวสุดท้ายของวันนี้นะฮะก็จะเป็น Lumberjack Floppa นะฮะ Lumberjack Floppa ขวานของเขาติดอยู่ที่กิ่งไม้ กิ่งไม้โอ้โหแล้วดูต้นไม้แบบนี้มันเยอะมากเลยเนี่ยเอาแหละแต่คิดว่า ขวานมันน่าจะหาง่ายอยู่นะเพราะว่ามันก็น่าจะดูไม่ยากเท่าไหร่ Tree Branch ชื่อกิ่งไม้นั่นแสดงว่าก็น่าจะอยู่บนต้นไม้แน่ๆต้นนี้มีไหมต้นนี้มีไหมแล้วต้นไม้ที่นี่อย่างเยอะเพราะที่นี่คือป่าต้นไม้มันเลยเยอะเป็นเรื่องธรรมดาสำรวจมันทุกต้นเลยนะฮะดูมันให้ครบเอ้ยแล้วมันเยอะเหลือเกินนะขี้เกียจมองแต่เมื่อกี้ผมเห็น lumber คนที่แปลงร่างเป็น lumberjack เขาอยู่ข้างล่างไม่แน่ใจว่าขวานมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่าลองมองดูแล้วกันนะทีละต้นทีละต้นเลย อ่าเจอแล้วนะฮะอยู่ต้นนี้นะฮะอยู่ต้นไม้ตรงกลางป่าเลยนี่นะฮะต้นนี้แล้วว่าแต่เราจะปีนยังไงเนี่ยเกิดเป็นแมวมันต้องปีนต้นไม้ได้ได้ละนี่ Lumberjack โอ้โหนี่ขนาดอัปเดตแค่หกตัวในพื้นที่ใหม่นี่ยังจะ <laughs> ใช้เวลาหาอยู่พอสมควรเลยเนี่ยเออไหนๆช่วงก็เป็นนักตัดไม้แล้วก็ขอตัดขอนไม้แถวนี้หน่อยละกันเออ เออเออต้นไม้ที่นี่แข็งมากเลยนะฉันตัดไม่เข้าเลยโอเคสำหรับการตามหา Floppa ที่อัปเดตใหม่ในพื้นที่ป่าไม้ในวันนี้ต้องขอตัวอำลาไปนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาหา Floppa ที่อยู่ในเกาะแคนดี้แล้วกันนะครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า Floppa ที่อัปเดตเข้ามาใหม่มันมีอะไรบ้างรู้สึกว่าหลังๆเนี่ย Floppa เขาจะเริ่มอัปเดตอะไรที่ไม่ใช่ Floppa เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยอันนี้ยิ่งไม่ใช่ Floppa เลยนะเป็นแมวแมวแบบเป็นตัวเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ซาโยระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฉันจะไปตัดไม้ต่อแล้วนะ